เชฟโรเลต comeback อีกแล้วจ้า
คลิปแล้วคลิปเล่า เจ้าก็ยังไม่พ้นเชฟ
มีคนโทรมาบอกว่า ก็สนใจเชฟแหละครับ เพราะว่าผมเห็นแต่พี่ขายเชฟ
อ่ะเอาเป็นว่านะครับใครสนใจเชฟนะครับไม่ว่าจะเป็นคันนี้หรือว่าคันไหนนะผมมีเยอะมากนะครับผมนะก็ไม่ต้องห่วงครับได้ทุกคนนะครับขอคนซื้อจะติดแบล็คลิสต์ก่อนอันดับแรก
จ้ะ ใช่ ล่าสุดได้ยินข่าวว่าทั่วประเทศไทยเนี่ย
ทำไม
SCC ซื้อเชฟเยอะที่สุดแล้ว
ใช่นะครับเราไปรวมเชฟมานะครับผมนะรับซื้อไม่อั้นนะฮะเพราะว่า
ใช่ รับซื้อไม่อัน
FC ของเราพี่น้องของเราครับสนใจเชฟ
มักแห้ง
มากแห้งครับ
จักเรามักเอียงมัก
แล้วก็นะฮะของเรานี่บอกเลยว่าโปรแรงนะครับที่สุดในประเทศไทยนะ
แห้ง จ้ะ โอ้โห
สำหรับเชฟ
สำหรับเชฟ
นะครับรายอื่นผ่อน 4-5 พัน 6 เดือนของเรานี่พันกว่าบาท
เริ่มต้นใช่ไหมของเรา1,000
จ้ะ
เดียว 1,000 กว่าบาทเท่านั้น
พันกว่าบาทนะครับรับกล้าการันตีเลยนะฮะว่าของเรานี่ผ่อนถูกกว่าชาวบ้าน
ใช่ จ้ะ
นะครับผมเอา6 เดือนแรกนะ
ก็เลยเป็นที่มาของคนที่รักเชฟ
รักเชฟ <laughs> สวัสดีครับจากเคโรซิ่งครับผม
สวัสดีค่ะน้องนัสึโมโนกาตาริจ้า
นะครับวันนี้ก็เอาเชฟอีกหนึ่งคันนะครับเป็นรถเข้าใหม่นะครับผมนะก็หลายคนนะครับดูคลิปเราบอกเฮ้ยทำไมเบาะขาดทำไมสีถลอกทำไมไฟแตกนะครับอยากจะบอกว่าตรงนี้ว่ารถเข้าใหม่นะฮะ
เราขายทั้ง Facebook YouTube TikTok
ครับ
ซึ่งคนมันสนใจเยอะ
ครับผม
เราเก็บงานไม่ทัน
จ้ะนะครับถ้าเกิดว่ารอรถเสร็จแล้วนะครับมันใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับท่านก็จองตั้งแต่บัดนี้นะครับกว่าท่านจะจัดไฟแนนซ์
ใช่
กว่าเรื่องจะผ่านก็พอดีกันนะครับ
แต่คนที่เป็นเจ้าของรถอ่ะคือสภาพรถ 100% แน่นอน
นะก่อนออกจากร้านนะครับเดี๋ยวพวกผมเนี่ยจะมีทีมงานเก็บงานและก็ทำคลิปรีวิวให้ชมก่อนส่งมอบนะ
จ้ะ เก็บงานให้ ถามว่ามันดีไหมมันดีนะ
ดีดิ
ก็ได้เห็นไงว่าตั้งแต่รถเข้าอ่ะสภาพเป็นยังไง
ใช่ รถเราไม่ใช่แบบว่าพี่ชนแบบตีฝาประโปรงมา
ตีลังกา
ไม่มี
ยับเยิบมาเลยอะไรอย่างงี้ไม่
<laughs> เห็นพร้อมกันนะครับ
ส่วนใหญ่ที่เห็นบ่อยที่สุดจะเป็นแบบรอยขูดข้างมาเดี๋ยวเก็บสีให้
นิดเดียวนะครับก็มีบ้างเนี่ยนี่รอยมีนิดหน่อยนะฮะ
มี
เรื่องปกติรถมือสองครับไม่ใช่รถป้ายแดงนะครับถ้ารถป้ายแดงก็ว่าไปอย่าง
จ้ะ ที่คนไปเห็นแบบว่าสภาพ 100% อันนั้นคือเขาทำไว้เรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้ว จ้ะนะครับนานๆจะได้รีวิวนะรถเสร็จนี่ไม่ค่อยมีเลย
ใช่แต่ร้านเรามันขายไม่ทันไง
ขายไม่ทันอ่ะน้องนัทวันนี้เรามากับรถรุ่นอะไรนะ
เชฟโรเลตโคโลราโด 2.5 LT นะคะปี 2017 เด้
อ้าวเฮ้ยมี 17วันนี้
อ ปี 17 ตัวท็อปนะคะ
นะไป17นะครับผมนะกับราคาขายวันนี้เพียงแค่
จ้ะ 385,000 บาทเท่านั้นเลย
ออกรถเท่าไหร่ครับ
0 บาทไปเลยพี่จ๋า
แล้วก็เอาไปผ่อนเพียงแค่
1,500 บาทเลยจ้า
นะครับผ่อนแค่ 1,500 นะครับ6 เดือนแรก
6 เดือนแรก
นะครับถึงประมาณมิถุนาปีหน้า
ประมาณนั้นจ้ะ
นะครับถ้าจัดผ่านเร็วก็ผ่อนเร็ว
ผ่อนเร็ว
จัดผ่านช้าก็ผ่อนช้าว่ากันไปนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นนะครับค่อยไปผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
ผ่อนช้า 7,400 บาทตลอดสัญญา
ผ่อน
7 ปีครับผม
7,400 อันนี้คือฟรีดาวน์นะครับผมแล้วก็
ฟรีดาว
มีบัตรน้ำมันแถมมาอีก
1,000 บาทไปเลย
โอ้นะฮะปีใหม่แล้วก็
ปีใหม่
แจกกันช่วยกันนะฮะก็คือตั้งแต่มกราถึงกลางปีเนี่ยแล้วก็ผ่อนแค่ 1,500
แจกแล้วแจกอีก
นะฮะก็ไม่ต้องจ่ายราคาเต็มนะครับกลางปีเราเข้าไปจ่าย
จ้ะ
7,000 กว่า ชิลมากนะ
ชิวมาก
มาดูรถกันดีกว่าคันนี้เป็นสีขาวเนี่ยฮะ
จ้ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นโฉมตั้งแต่ปี 16 ถึงปี
ปี 20 ชมหน้าเดียวกันหมดเลย
20 นะครับ โฉมนี้เหมือนกันครับที่แตกต่างก็จะมีแค่ตัว เป็นรุ่น2รุ่น LT กับ LS
L T L S
จากภายนอกนี่เหมือนกันหมดนะต่างกันแค่นี่ไฟตัดหมอกนะครับ
ไม่ใช่ อันนี้มีไฟตัดหมอกเพราะว่าเป็นตัวท็อป
ถ้าเป็น LS จะไม่มี
ไม่มี
LT จะมีมาให้
LT มีให้
ถ้าถามว่ารูปทรงภายนอกนี่
เหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันได้เลย
เอาจริงคนที่ไม่ได้สนใจเรื่องรถอ่ะจะไม่รู้ว่าตัวไหนตัวท็อปหรือไม่ตัวท็อป
<laughs> จ้ะ มันเหมือนกันหมดเลย
มันคล้ายกันไง
<laughs> นะครับมันแล้วก็ภายในจะต่างกันหน่อยเดียวนะครับแล้วก็คันนี้นะครับมีล้อเป็นล้อโชกุน
โชกุน
นะครับติดรถมาก็จะมีรอยบ้างนะครับเล็กน้อยนะครับ
จ้ะ
ถึงปานกลางเพราะว่ารถมันใช้งานมาแล้ว
แต่ถ้าคุณไม่ชอบแม็กเนี้ยจริงๆอ่ะเรามีแม็กใหม่ยางใหม่ให้นะ
มีอะไรบ้าง
ไม่ว่าจะเป็น T37 RPF1
ฟรี ฟรี
E28 RE30 จ้า
ฟรี ฟรีจ้านะครับผมนะแล้วก็จะเปลี่ยนให้นะฮะ
จัดหนักจัดหนัก
เฮ้ยจัดหนักนะ
จัดหนักอะไรอ่ะ
ต้อง จักแล้ว <laughs> เอา
จักแล้ว อ่ะ คันนี้ปี 17 เลขมาอยู่ที่ 70,000 กิโลโอ้เลขคันนี้มีแต่เลข 7 เนาะ
นะแล้ว
สงสัยงวดนี้สิถึก
โอ้โห
นะคะ ภายในก็จะมีหน้าจอนะคะ
เลข 7
มีระบบปรับแอร์ manual เกียร์ของเขาเนี่ย ปีใหม่จะเป็น 6 speed นะคะ
ครับผม
ตรงนี้สามารถใส่น้ำได้ แล้วก็แอร์แบ็กมีให้ 2 ลูกฝั่งคนนั่งฝั่งคนขับ
ครับ
กระจกข้างปรับไฟฟ้า กระจกมองข้างก็เป็นไฟฟ้าจ้า
จ้านะครับตะเข็บประตูเป็นยังสวยไหม
สวยปะล่ะ
สวยบ่ล่ะ
โอ้ งามเด้
งามบ่
ยังอยู่ยังอยู่
นี่เห็นไหม
ใช่
นอนสบายเลยจ้าลอง
อุ้ยแต่ภายในนี่คือแบบหลังคาไม่มีเชื้อราเลยนะ
สาดไหม
คือเจ้าของอ้าว
ลองเทสก่อน
ตายแล้ว
นอนสบายไหม
ตายในหน้าที่เหรอ
นอนสบายครับนี่มาดูพวกน็อตประตูครับนี่เห็นไหม นะครับไม่มีรอยแกะนะก็คือรถเดิม
เดิมเดิม
นะถ้าเกิดว่ามีอุบัติเหตุมาหรือว่ามันชนหนักมาเนี่ยพวกนี้ต้องมีรอยแกะ
ต้องมีเลยแกะ
นะครับก็คือเราให้ดู body รถนะครับมั่นใจได้เราการันตีให้นะครับ
ครับผม
รถเราสวยแน่นอนนะครับนะ
สวยแน่นอน
อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเป็นรถเข้าใหม่อย่างเงี้ยนี่เห็นไหมเนี่ย
แต่ถือว่าน้อยมาก
นี่อย่างเงี้ยนะครับรถเข้าใหม่
เล็กน้อยถึงน้อยที่สุด
จ้ะนะครับน้อยถึงน้อยที่สุด
ใช่ แต่ว่า
<laughs> นะครับ
รับประกันเก็บสีให้รอบคันแน่นอน
อ่ะดูเปิด
อ่ะ liner เดิมเปิดได้ไหม
อ่ะโอเคครับ
โอ้
อุ้ย
แขนเกือบหัก
<laughs> เอา
liner จากศูนย์เชฟ
เชฟศูนย์เชฟโรเลตนะฮะเดิมๆนะครับพวกเม็ดอาร์ตต่างๆตอนนี้ก็อยู่ที่เดิมครับไม่มีการโกงการแกะนะฮะสวยๆเลยครับท้ายสวยครับนะเดิมๆโรงงานมีแต่ฝุ่นเด้อครับโอ้ตากล้องนี่โอ้จะซูมขนาดนั้นตากล้อง
มีแต่พูด เธอก็บอกกลัวลูกค้าไม่เห็น
<laughs> ซูม
อยากให้มันเหมือนอะไรนะ
นะ อะไรนะ
3D อ่ะ ให้มันเหมือนแบบของจริงอ่ะ
3D <laughs> เดี๋ยวลูกค้าไม่เชื่อใจนะครับแล้วก็เรื่องการโหลดนะครับ
จ้ะ
หรือว่าการแต่งให้มันสูงให้มันเตี้ยก็แจ้งช่างได้เลย
แจ้งได้
เดี๋ยวช่างทำให้นะครับ
จ้ะ
อยากจะเอาขึ้นก็ได้นะครับ
ได้
ขอรอบเดียวนะ <laughs> จะทำทีเดียว
นี่
เฮ้ย
มีแผ่นเพจนะซื้อขายถูกต้องตามกฎหมายเลย
นะครับ ไม่มีห้ามซื้อขายนะชีพนะครับ
ห้ามซื้อ เม็ดอาร์ตเนี่ยตะเข็บประตูอยู่เดิมๆนะคะจากโรงงานเขามีมายังไงก็อย่างนั้นไม่มีต่อข้างตามข้างมาเลย
ครับ สวยไหม โอ้โห มานะครับ บอกเลยว่าสวยมากนะครับนี่
สวยมาก
มาดูแผลสดนะครับนี่นะครับนี่แผลสดแผลสดนะครับนี่
แผลสด แผลไฟไหม้แผลผุพอง
อันนี้คือเขาเรียกว่าร่องรอยนะครับ ตามการใช้งานของรถมือสองนะครับ
มือสองของแท้
ของแท้ครับนะทำไม
ไอ้ที่เห็นนี่ไม่ใช่ว่าคัสซีผูนะมันคือฝุ่น
นะ ฝุ่นมันคือฝุ่น
ขี้ดินขี้ดิน
<laughs> อ้าวนะครับ อันนี้ติดเครื่องอยู่ตรงนั้น
ติดเครื่องอยู่นะแบบ
ไม้กี่หมื่นนะ
ไม่70,000
70,000นะครับผมนะ
เครื่องนิ่งๆเลยอะ
นิ่งคลิปเลยครับนี่น็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีการแกะนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะแบบนี้สติกเกอร์อยู่ครบน้องนัท
อยู่ครบนะคะสติกเกอร์มอกเด้อ
นะครับ
แผ่นกันความร้อนใหม่กิบเลยแต่ส่วนใหญ่เชฟอะแผ่นกันความร้อนมันจะไม่ค่อยพังหรอก
นะฮะ ไม่ค่อยพังละ
เพราะว่าอะไรรถปีใหม่
รถไม่ได้ขับ 70,000
รถไม่ค่อยได้ขับ
<laughs> อ่ะมาคันนี้เลยเชฟโรเลต
โคโรลาโด 2.5 LT นะคะปี 2017 จ้า
กับราคาขายวันนี้เพียงแค่
385,000 บาท
ออกรถกี่บาทครับ
0 บาทเรียกว่าฟรีดาวไปเลย
ให้ผ่อนกี่บาท
ผ่อนไปเลย 1,500 บาท 6 เดือนแรกจ้า
นะฮะ 6 เดือนแรก 1,500 หลังจากนั้นงวดที่ 7 นะครับ ไปผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
7,400 บาทตลอดสัญญา
พร้อมบัตรน้ำมันเอก
1,000 บาทไปเลย
และก็สิทธิพิเศษครับผมใครจองผ่านออนไลน์วันนี้ค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้ภาษีให้ประกันให้แม็กใหม่ให้ยางใหม่ให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ถ่ายกล้องเครื่องให้ถ่ายของเหลวให้ติดฟิล์มให้ประดับยนต์ให้
ฟรี ฟรี ให้ฟรี ค่าฟรี ฟรีจ้าให้ฟรี ฟรี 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 จ้าฟรี
ส่งรถให้ทำสัญญาถึงหน้าบ้านให้
ฟรีเด้อ ฟรีจ้า
รับประกันหลังการขาย
1 ปีเต็ม
W Smart
1 ปีเต็ม
โอ้โหนะฮะจองวันนี้ พร้อมบัตรน้ำมัน
1,000 บาทลุ้นจับแจกด้วยดิ
<laughs> ลุ้นไหม
ลุ้นดิ
ลุ้นจับแจกมอเตอร์ไซค์
1 คันจ้า
โอ้โหนะฮะลืมครับไม่ได้รีวิวนั้น <laughs> เอาฝาก FC หน่อย
โอเคฝาก FC ที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคะที่สนใจอยากจะซื้อจะจองเชฟโรเล็ตคันนี้เด้อ
ครับ
ทาง Facebook ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรจะปักหมุดอยู่ด้านบนของโพสต์นะคะกดแสดงเพิ่มเติมเลือกทักเลือกโทรมาได้เลยส่วนทาง YouTube ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรจะปักหมุดอยู่ด้านล่างก็เหมือนกันค่ะแสดงเพิ่มเติมเอา ส่วน FC ท่านไหนที่ไปแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนมาซื้อกับเราได้เดี๋ยวเราค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย
3,000 บาทจ้า
FC ท่านไหนเข้ามาร่วมสนุกใต้คอมเมนต์กับเราบ่อยๆเดี๋ยวแจกเสื้อ FC ไปเลย
หนึ่งตัว
มา
มาอยากได้ก็โทรมาครับผ่อน
โทรมากินกลางมา
1,500ครับมีเยอะครับนะได้ทุกคนแน่นอนขออย่างเดียวอย่าติดแบล็คลิสต์จ้ะ
จ้า แก้ว
<laughs> แก้ว